สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ก่อนชกแบบเจาะลึกสุดเข้มข้น ที่ทุกคนรอคอย มองมุมมวยครับ ผมยอดครับ
และผมเล็กครับพี่ยอด สัปดาห์นี้มีข่าวดีคือ รายการมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 จะกลับมาถ่ายทอดสดตามปกติแล้วครับ เป็นรายการที่รวบรวมคู่มวยที่ค้างโปรแกรมมาจากสัปดาห์ก่อนๆ พร้อมเดิมพันที่สูงแน่นอนครับ
โอ้โห น้องเล็กครับ สัปดาห์นี้มีครบทุกรสชาติจริง ๆ และเราจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียด ทั้งสถิติ รูปร่าง และทางมวย เพื่อให้แฟนมวยได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุดครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาครับพี่ยอด เราไปเริ่มเจาะลึกกันที่คู่แรกของรายการกันเลยดีกว่าครับ
คู่ที่ 1 มวยเล็กชิงกันเกิด พิกัด 101 ปอนด์ แรง สไนเปอร์ โกลิตะมวยไทย พบกับ น้ำเงิน ยอดคลาสสิก ลายซิ่งมวยไทย
คู่แรกมาที่พิกัด 101 ปอนด์ครับ ฝ่ายแดง สไนเปอร์ โกลิตะมวยไทย อายุ 19 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร สถิติชก 50-60 ไฟต์มวยรุ่นพี่ที่ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดี แต่ได้เปรียบเวทน้ำหนัก จะพบกับฝ่ายน้ำเงิน ยอดคลาสสิกลายซิ่งมวยไทย อายุ 15 ปี ส่วนสูง 161 เซนติเมตร สถิติชก 50-60 ไฟต์มวยรุ่นน้องที่ตัวเล็กกว่าถึง 4 ปีครับ
คู่นี้ตามภาษาของคนจัดคือ ชิงกันเกิดครับน้องเล็ก สไนเปอร์ได้เปรียบเรื่องเวทน้ำหนักที่เขาคุมมาอย่างสบาย และกระดูกคนที่เป็นรุ่นพี่ถึง 4 ปี นี่คือจุดเด่นที่เขาต้องใช้เอาชนะมวยรุ่นน้อง
ยอดคลาสสิกแม้จะตัวเล็กกว่า แต่การที่เขาชกมวยมาเยอะถึง 50-60 ไฟต์แสดงว่าใจสู้ไม่ธรรมดา แต่ถ้าพี่ยอดมองที่โอกาสเกิดของแต่ละคนล่ะครับ
ผมมองว่าคู่นี้ถูกจัดมาเพื่อสไนเปอร์โดยเฉพาะครับ เขาจะใช้ความได้เปรียบเรื่องรูปร่างและเวทน้ำหนักที่ลงตัวกว่า เอาชนะยอดคลาสสิกที่ยังเป็นมวยรุ่นน้องไปได้ เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นมวยแถวหน้าในพิกัดนี้ครับ คู่ที่ 2 มวยอาวุธหนักปะทะรูปร่าง พิกัด 136 ปอนด์ แรง ไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับน้ำเงิน แสงเทียน เอกเมืองนนท์คู่ที่ 2 ครับ ฝ่ายแดง ไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม อายุ 24 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตร สถิติชกกว่า 100 ไฟต์มวยหมัดซ้ายที่เพิ่งชนะมา จะพบกับฝ่ายน้ำเงิน แสงเทียน เอกเมืองนนท์อายุ 21 ปี ส่วนสูง 173 เซนติเมตร สถิติชกกว่า 100 ไฟต์มวยซ้ายที่สูงยาวกว่าถึง 4 เซนติเมตรครับ
คู่นี้รูปร่างของแสงเทียนได้เปรียบชัดเจนมากครับ
แต่ไทยมีจุดเด่นคือ จังหวะหมัดที่อันตราย เป็นมวยต้นๆที่พร้อมจะปิดเกมได้ทันที ที่สำคัญคือไทย ซ้อมที่ค่ายมาตรฐานอย่าง PK แสนชัย ซึ่งทำให้ร่างกายมีความพร้อมกว่า
แสงเทียนมีทีเด็ดที่ลูกเตะก้านคอที่อันตรายมากครับ แต่พี่ยอดครับ แสงเทียนหายจากเมืองกรุงไปนานถึง 6 เดือน สภาพร่างกายจะเป็นยังไงครับ
ถูกต้องครับ ผมมองว่าไทย PK แสนชัยมวยไทยยิม ที่มีความต่อเนื่องในการชกมากกว่า จะสามารถใช้ความเก๋าและอาวุธหมัดที่อันตราย เอาชนะแสงเทียนที่สภาพร่างกายและความพร้อมยังเป็นเครื่องหมายคำถามไปได้ครับ คู่ที่ 3 รองคู่เอก มวยเก๋าปะทะมวยสด พิกัด 113 ปอนด์ แรง เป็กกระเป๋าลิงกี้ ปตท.ทองทวี พบกับ น้ำเงิน เพชรนพเดช นพเดชมวยไทย
มาถึงรองคู่เอกครับ ฝ่ายแดง เป็ก กระเป๋าลิงกี้ ปตท.ทองทวี อายุ 20 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร สถิติชกกว่า 100 ไฟต์ มวยรุ่นพี่ที่มีกระดูกมวยและประสบการณ์เหนือกว่ามาก จะพบกับฝ่ายน้ำเงิน เพชรนพเดช นพเดชมวยไทย อายุ 17 ปี ส่วนสูง 174 เซนติเมตร สถิติชก 50-60 ไฟต์ มวยรุ่นน้องที่สูงยาวกว่าถึง 9 เซนติเมตร และฟอร์มสดชนะรวด 4 ไฟต์ติดครับ
โอ้โห เพชรนพเดชสูงยาวกว่ามากถึง 9 เซนติเมตร และรูปร่างตอนนี้กำลังโต ทำให้เขาได้เปรียบเรื่องรูปร่างอย่างชัดเจน แต่เป็กมีจุดเด่นคือ กระดูกมวยดีกว่า และมีลูกศอกที่อันตราย แต่มีข้อเสียคือ ฟอร์มช่วงหลังแพ้บ่อย และแพ้น็อกมาในไฟต์ที่แล้ว
ถ้าเป็กยังคงมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายและฟอร์มการชกไม่ดี มวยสดที่กำลังห้าวอย่างเพชรนพเดชมีโอกาสบดเอาชนะไปได้สูงมากเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มสดคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการชกมวย ผมมองว่าเพชรนพเดช นพเดชมวยไทย ที่ได้เปรียบทั้งรูปร่างที่สูงยาวกว่า และความสดของร่างกายที่กำลังห้าว จะสามารถใช้ความสดบดเอาชนะความเก๋าของเป็กไปได้ครับ คู่ที่ 4 คู่เอก มวยรุ่นน้องปะทะมวยรุ่นพี่ พิกัด 137 ปอนด์ แรง น้องบิว จิตเมืองนนท์พบกับ น้ำเงิน สมิงเดช บางหมัดคลองตัน
มาถึงคู่เอกครับ ฝ่ายแดง น้องบิว จิตเมืองนนท์อายุ 20 ปี ส่วนสูง 177 เซนติเมตร สถิติชกกว่า 100 ไฟต์มวยรุ่นน้องที่ร่างกายสดและฟอร์มดีต่อเนื่อง จะพบกับฝ่ายน้ำเงิน สมิงเดช บางหมัดคลองตัน อายุ 23 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตร สถิติชกกว่า 100 ไฟต์มวยรุ่นพี่ที่กระดูกมวยดีกว่า แต่ฟอร์มช่วงหลังแพ้มา 2 ไฟต์ติดครับ
คู่นี้เป็นมวยขวาปะทะซ้าย น้องบิว มวยขวาได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกที่สุดกว่า และสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ ในขณะที่สมิงเดชมวยซ้าย มีลูกศอกซ้ายที่อันตราย และมีกระดูกมวยที่เหนือกว่า แต่ฟอร์มช่วงหลังแพ้มา2ไฟต์ติดครับ น้องบิวเป็นมวยของค่ายจิตเมืองนนท์ซึ่งดูเหมือนจะถูกโฉลกกับช่อง7สีใช่ไหมครับ และฟอร์มล่าสุดก็ชนะมวยดีๆมาอย่างต่อเนื่อง ถูกต้องครับ มวยที่ร่างกายสดและฟอร์มดีกว่าอย่างน้องบิว ย่อมได้เปรียบในทุกมิติ โดยเฉพาะการยืนระยะ 5 ยก ผมมองว่าน้องบิว จิตเมืองนนท์จะใช้ความสดและความต่อเนื่อง เอาชนะสมิงเดชที่ร่างกายยังไม่เข้าที่ไปในคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับ
สรุปผลการวิเคราะห์เจาะลึกทั้งหมด และย้ำเหตุผลในการฟันธงของมองมุมมวยอีกครั้งนะครับ
ได้เลยครับน้องเล็ก
คู่ที่ 1 ผมให้สไนเปอร์ โกลิตะมวยไทย ชนะยอดคลาสสิกครับ
เหตุผล เราเชื่อในความได้เปรียบเรื่องเวทน้ำหนัก และการจัดมาเพื่อชิงกันเกิดของสไนเปอร์ครับ
คู่ที่ 2 ผมให้ไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ชนะแสงเทียนครับ
เหตุผล เราเชื่อในความต่อเนื่องในการชก และการเตรียมตัวในค่ายใหญ่ที่เหนือกว่าของไทยครับ
คู่ที่ 3 รองคู่เอก ผมให้เพชรนพเดช นพเดชมวยไทย ชนะเป็กครับ
เหตุผล เราเชื่อในฟอร์มสด และรูปร่างที่สูงยาวกว่าของเพชรนพเดชที่จะสามารถบดเอาชนะความเก๋าของเป็กที่มีปัญหาฟอร์มช่วงหลังไปได้ครับ
คู่ที่ 4 คู่เอก ผมให้น้องบิว จิตเมืองนนท์ชนะสมิงเดชครับ
เหตุผล เราเชื่อในสภาพร่างกายที่สดกว่า และฟอร์มการชกที่ต่อเนื่อง ซึ่งจะเอาชนะสมิงเดชที่ร่างกายยังไม่เข้าที่ไปครับ
ถ้าชอบคลิปวิเคราะห์แบบเจาะลึกทุกรายละเอียดแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่ติดตามและให้การสนับสนุนช่องมองมุมมวยของเราเสมอมา อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิเคราะห์ดีๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุขกับการชมมวยครับ